สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดี พี่ไหมพาชมสวนนะคะ สวนพี่ไหมสวนใหญ่จ้ะ มื้อนี้แดดออก นี่ในสวนหน้าบ้านด้วยจ้ะ สวนหน้าบ้านนะคะ เอาสวนหน้าบ้านมาฝาก ตรงนั้นก็เป็นสวนดอกไม้ wildflower จ้ะ ดอกไม้ wildflower ฝั่งนี้ก็สวนหน้าบ้าน ฝั่งนี้ก็เป็นตัวบ้านตัวอาคารบ้านนะคะ ทุกคน บ้านอยู่อังกฤษก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เอามาฝากเนาะ วันนี้อากาศดีก็เลยเดินเล่นในสวนก่อนทำงานด้วยจ้ะ ดอกไม้ก็กำลังงาม อันนี้ดอกลิลลี่ด้วยค่ะ ดอกลิลลี่ก็กำลังสิบาน งามเลย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่ก็สวยเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นทิวดอกไม้ เอามาฝากด้วยจ้ะ สวนใหญ่ก็ดีอย่างเสียอย่าง เวลาทำสวนก็ต้องใช้เวลา <laughs> ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง <laughs> แต่ก็ enjoy ค่ะ เวลาหน้า summer เนาะ แล้วนี่ก็สวนป๊อปปี้ wildflower นะคะ ปลูกทุกปีค่ะ ปลูกทุกปี ปีนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดก็บ่สวยปานใดเนาะ อากาศดีเวอร์ แล้วนี่เขาเรียกว่า Busy Lizzy นะคะ Busy Lizzy ก็สวยก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ บ้านเขียวก็อยู่ฝั่ง แล้วนี่เป็นบ้านผักค่ะ เป็นบ้านเขียว แต่ปลูกได้แต่หน้า summer ค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าออร์แกนิกไว้กินเองค่ะ เหลือกินก็เก็บไปวัด ที่อังกฤษเขาก็มีวัดนะคะ เพิ่นก็มีวัด วัดใหญ่วัดดังด้วยค่ะ ชื่อวัดศรีรัตนาราม พี่ไหมก็นานๆก็ไปที มีเวลาก็ไป คลิปนี้ผักยังไม่งาม แต่ว่าตอนนี้ก็มันก็งาม แตงกวาก็ดก คะน้าโหระพากะเพรา เยอะค่ะ ก็ปลูก มีคนถามว่ามาอยู่เมืองนอกทำไมปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้เป็นความสุขค่ะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ปลูกผักฮิลใจนะคะทุกคน